ส่วนความไม่ดีล่ะ ต่อจากหะดีษเมื่อกี้นะส่วนความไม่ดีล่ะเขาบอกว่าไง ก็คือ บาปหรือความไม่ดีคือสิ่งที่มันทำให้ท่านนั้นเกิดความลังเลไม่สบายใจอยู่ในหัวใจ และท่านไม่ชอบให้ใครมาเห็นการกระทำสิ่งนั้น ไอ้นี่คือมาตรฐานเอาไปใช้ เอาไปใช้ได้เลย เอาเรามาเช็คกัน เรามาเช็คกัน เอาขโมยของก่อนก็ได้ สิ่งนี้ดีหรือไม่ดีสมมุติว่าไม่รู้รัวบทเลย ไม่รู้ว่าอัลเลาะห์ห้ามหรือเปล่าเนี่ยลองมาใช้หัวใจอันเป็นธรรมเช็คดูซิว่าสิ่งเนี่ยดีไหมเช็คยังไงเอ้าลองนี่กล้าทำต่อหน้าคนอื่นไหมล่ะ ขโมยของสุเหร่าเนี่ยกล้าไหมตอนคนอยู่ๆเนี่ยมาวันศุกร์กันเนี่ย นั่นแหละรู้เลยสิ่งนั้นดีไม่ดี วัยรุ่นจะเดินจับมือกันกอดคอกันผู้หญิงผู้ชายกล้าทำต่อหน้าครูไหมหน้าเสาธงกล้าไหม ไม่กล้าครับครูอ้าวไม่กล้าดีไหม นั่นแหละ นั่นแหละ นะหลายๆเรื่องเอ้าจะพูดถึงคนอื่น ถ้าเขามานั่งข้างหน้าเนี่ยจะพูดถึงเขาแบบนี้ไหม ไม่กล้ามันก็มองหน้าสิอ่าไม่ดีละไอ้สิ่งที่จะพูดไม่ดีละ หรือบางอย่างนะครับทำไปแล้วพอกลับบ้านมา กูไม่น่าพูดเลยแบบนี้ นะทำไปแล้วแหมเมื่อกี้ไม่น่าทำหน้าอย่างนั้นเลยหรือไม่น่าไปทำกิริยาอย่างนั้นเลย ไม่ดีละเพราะทำให้ใจมันไม่สงบเพราะแต่ความดีทำไปนะกลับมายิ้มสบายคนหนึ่งทำซอดะกอนะคิดเยอะไหม แหม อย่างงู้นงี้เปล่าทำไปแล้วจบ ให้ไปเลยจบแต่ถ้าอยากทำลายก็พูดไปสิว่าฉันทำเท่านั้นฉันทำเท่านี้ พูดไปสิทำลายเรียบร้อยตังอุตสาหามาตั้งเหนื่อย ว่าให้ไปปุ๊บพูดทำลายแป๊บเดียว เรียบร้อย นะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือความสิ่งที่ไม่ดีเราใช้หัวใจตัดสินแต่เราจะบอกว่าแล้วทำไมบางคนเขาสมมติคนใหญ่ๆเขาโกงกินกันอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมมันไม่อายอะไรกันเลย ไอ้นั่นหัวใจไม่ปกติแล้ว เอามาพิจารณาตรงนี้ไม่ได้ นะเขาหมายถึงคนที่หัวใจปกติเนี่ยเขาจะรู้เลยตัวเราเองทำอะไรไปบางคนก็รู้แต่ก็ทำ อย่างนั้นก็มี นะอย่างนั้นก็มี